มีผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น 12 รายนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ จังหวัดตรังมีผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น 12 ราย รวมเป็นผู้ป่วยโรคโควิด -19 สะสมระลอกใหม่ นับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นมา 227 รายนะครับ รายละเอียดแต่ละรายและแต่ละคลัสเตอร์เป็นดังต่อไปนี้นะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ติดตาม ได้ถึงสาเหตุและการปฏิบัติตัวนะครับ อำเภอรัษฎา 3 ราย อำเภอเมืองตรัง 2 ราย อำเภอย่านตาขาว 1 ราย อำเภอปะเหลียน 1 รายนะครับ ผมทวนอีกครั้งนะครับ อำเภอกันตัง 5 ราย อำเภอรัษฎา 3 ราย อำเภอเมืองตรัง 2 ราย อำเภอย่านตาขาว 1 ราย และอำเภอปะเหลียน 1 รายนะครับ รวมเป็นเพศหญิงอายุ 81 ปีนะครับ ภูมิลำเนาตำบลหนองตรุด อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ เป็น ผู้ร่วมบ้านนะครับ หรือเรียกว่าคนในครอบครัวของผู้ป่วยหมายเลข 139 กับ 140 ที่ตำบลหนองตรุดนะครับ ผู้ป่วยทั้ง2รายเนี่ยตรวจพบเชื้อมาหลายวันแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคจึงได้นำคนในครอบครัว คือหญิงไทยอายุ 81 ปีเนี่ย มาตรวจหาเชื้อและกักตัวไว้นะครับ ก็พบเชื้อเมื่อวันนี้นะครับ ก็พบว่าพบ positive นะครับ อันนี้คือผู้ป่วยรายที่1นะครับ ผู้หญิงอายุ 48 ปี ภูมิลำเนาตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตังนะครับ อาชีพค้าขาย มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยรายที่ 186 นะครับ ไปยกขันหมากนะครับ ที่งานแต่งงานในคลัสเตอร์บ่อน้ำร้อนนะครับ รายที่ 219 220 221 และ 222 นะครับ เป็นภูมิลำเนาตำบลคลองชีล้อมทั้ง 4 ท่านนะครับ เป็นญาติที่สัมผัสกับผู้ป่วยหมายเลข 182 นะครับ พูดง่ายๆว่า 4 ท่านนี้เป็นบุคคลในครอบครัวของผู้ป่วยหมายเลข 182 ผู้ป่วยหมายเลข 182 เนี่ยไปร่วมงานนะครับในคลัสเตอร์บ่อน้ำร้อน แต่นับตั้งแต่เมื่อวานนี้ผู้ป่วยที่พัทลุงเกิน 300 รายแล้ว ผู้ที่เดินทางเข้าจังหวัดตรังจากจังหวัดพัทลุงจำเป็นต้องทำตามมาตรการของจังหวัดตรังในการกักตัวที่บ้าน 14 วันหรือตลอดระยะเวลาที่อยู่ในจังหวัดตรังนะครับ ผู้ป่วยรายดังกล่าวเมื่อพบเชื้อที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ คือมีข้าราชการในสำนักงานเดียวกันคือผู้ป่วยรายหมายเลข 224 นะครับ ภูมิลำเนาตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวเป็นผู้หญิงอายุ 39 ปีนะครับ และทั้งสองท่านนี้นะครับ คือผู้ป่วยรายที่พัทลุงและผู้ป่วยรายนี้ได้ไปตรวจที่สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางนะครับ ไปพบผู้ป่วยรายที่ 223 เป็นเพศหญิงอายุ 43 ปี ภูมิลำเนาตำบลบางด้วนอำเภอปะเหลียนนะครับ รวมความว่าผู้ป่วยหมายเลข 223 กับ 224 ในสัมผัสโดยการทำงานร่วมกันจากผู้ป่วยยืนยันซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดที่คุมเข้มนะครับ ผมจะสรุปให้เป็นประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ ในอำเภอรัษฎานะครับ เราพบวันนี้3รายนะครับ เป็นบุคคลในครอบครัวทั้งสิ้นนะครับ ส่วนที่บ่อน้ำร้อนนะครับคลัสเตอร์บ่อน้ำร้อนเนี่ย5ราย ก็แบ่งออกเป็นที่ตำบลบ่อน้ำร้อน1ราย และตำบลคลองชีล้อมเนี่ย4ราย ก็เป็นคลัสเตอร์บ่อน้ำร้อนทั้งคู่นะครับ ทั้ง5รายนี้เป็นบุคคลในครอบครัวเช่นเดียวกันนะครับ ร่วมกับที่ตำบลคลัสเตอร์ที่ตำบลบางสักนะครับ คลัสเตอร์ที่ตำบล บางสักก็คือคลัสเตอร์ ที่
ดูยากขึ้นนะคะ แต่ก็หลักๆเนี่ยถ้าท่านรู้สึกว่าท่านมีไข้ท่านมีความสุ่มเสี่ยง หรือมีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย หรือผู้ที่รับเชื้อ อันนี้ขอให้เดินมาแสดงตัวนะคะ ในเรื่องของอาการผู้ป่วยอย่างที่คุณหมอตุลการเล่าก็คือเรายังไม่มีผู้ป่วยรายไหนที่ดูแนวโน้มจะมีอาการแย่ลงนะคะ แต่ก็ยังมีผู้ป่วยในโรงพยาบาลตรัง 13 รายที่ต้องรับประทานยาต้านไวรัสตามข้อบ่งชี้ของทางการแพทย์ ณ วันนี้เราก็ได้รับการจัดสรรยามาจากทางส่วนกลางอย่างเพียงพอ เพื่อที่จะให้เรามีสต็อกเวชภัณฑ์ทั้งเรื่องของยาเรื่องของ หน้ากากอนามัยชุดต่างๆ เพื่อพร้อมในการบริการ ท่านทางความร่วมมือทุกท่านว่า รอบๆเรายังไม่น่าไว้วางใจ เพราะฉะนั้นท่านเห็นตัวเลขที่กระโดดขึ้นอย่างช้าๆ กระโดดไม่สูง อันนี้เป็นเพราะว่าภายในเราล็อกดีค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามภายนอกนำเข้ามา ตัวเลขก็จะกระโดดขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นในเมืองตั้งค่ายให้แข็งแรง ก็อย่าให้ป้อมแตกนะคะ จังหวัดที่มีผู้ป่วยเกิน 300 รายในทางใต้นะคะ เดี๋ยวเรียนก็คือมีตั้งแต่สุราษฎร์ธานี ตอนนี้สะสมอยู่ที่ 975 ราย สงขลาตื้นตีตื้นนะคะ แต่ยังไม่แซงอยู่ที่ 774 รายนะ รองลงมานราธิวาสก็คือ 512 ราย ช่วงแรก มีจำนวนผู้ป่วยเยอะ เพราะว่ามีการระบาดในเรื่องของราชทัณฑ์นะคะ แล้วก็ตามติดมานะคะ คือนครศรีธรรมราชนะคะ แป๊บเดียวไม่ถึง 300 ตอนนี้เกือบ 498 รายแล้วนะคะ ส่วนภูเก็ตไล่มาติดๆค่ะ 485 ราย และพัทลุงแซงเราไปอีกแล้วนะคะ ขึ้นจากเมื่อวาน 313 เป็น 331 ราย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า อัตราการกระโดดขึ้นไปเนี่ยเรายังสู้เขาไม่ได้นะคะ แต่ก็ดีนะคะ เราอย่าไปสู้ นะคะ